นี่อยู่กับคอนเทนต์เรียวมากแล้วก็จะมาบอกแนวทางการสู้เมื่อเราแพ้เลนนะ
ยอมแพ้ จังถูกส่งออกไป
ก่อนจะไปรับชมก็ ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของ BLACK PALADIN ด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ ไปดูกันได้เลย ก็ อันนี้มาเจอกับมูราดก่อนนะจริงๆแล้วถามว่ามูราดกับเรียวมะเนี่ย มันแก้ทางกันไหมมันจริงๆก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับฝีมือเลยอะ แต่ถ้าผมเจอกับมูราดผมไม่ค่อยเครียดสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเจอมูราดที่แบบเชิงโคตรหนาโคตรเหลี่ยมเนี่ย คือผมแพ้แน่นอน อันนี้ผมดูเชิงไปก่อนนะว่าแบบมูราดเขาจะเป็นสายห้าวหรือสาย safe อันนี้ผมแลกเลยผมลองแลกวัดเพราะว่า ผม skill โดนทุกดอกผมเลยเข้าไปใกล้ๆเลยแล้วก็มูราดเขาหนี ไปเติมเลือด อันนี้น่าจะเลือดมูราดก็น่าจะประมาณ 90% ละ อ่ะโอเคเลือดไม่เยอะแปลว่า low มากนั่นนี่ มูราดใช้ skill 2ไปแล้วผมนับรอเลย6วิอ่ะอันนี้คือ ว่านี่ผมพลาดเพราะว่า skill ไม่ไหว ก็คือผมเสียการสไลด์ไปกับหินอะ2 ครั้งไม่โดน damage เลย นี่ฮะ ก็คือจะเชิงหนาแหละ ผมจะรู้เลยว่ายังไงมันก็พุ่งหน้าตรงมาอยู่แล้วนะมูราดสไลด์2 ครั้งผมก็เลยรู้ทัน นี่ครับได้ทั้งคนได้ทั้งเลือดครับ แต่ว่าเราก็ เสียเลือดเยอะกว่า วิธีการที่ผมสู้กับมูราดก็คือผมจะนับ skill cooldown มัน skill ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยมันประมาณ5 วินี่แหละ
Has been defeated.
แทบโดนเต็มเลย เขาก็ low เหมือนกันนะ แต่มันน่าจะออกรองเท้าลด cooldown แล้วล่ะมันก็น่าจะเหลือประมาณ5 วิผมคิดว่านะ ตอนนี้ผมว่าจะ flick ไปเอาแต่ผมก็ไม่กล้าเนาะเพราะว่าก็กลัวเขามุกเยอะเหมือนกัน อันนี้ ก็เป็นการสู้กับมาจาเบื้องต้น ก็คืออันดับแรกเลยต้องดูก่อนว่ามาจาอัพอะไร แต่ผมบอกก่อนผมลืมบอกผมเป็นคนที่ชอบเล่นเรียวมะเวลแรกแล้วอัพ1นะ บางคนก็อัพ2ส่วนมากผมเห็นคนอัพ2แต่ผมชอบอัพ1จนติดเป็นนิสัยแหละ ด้วยที่ว่าคนที่อัพ1อ่ะ เขาชอบ cooldown ไวก็คือมัน ทำ damage ได้2 รอบอะไรเงี้ย แล้วก็ cooldown ไวกว่าท่า2เลย อันนี้ถือว่าเป็นการเล่น มาจ้าที่โอเคนะเพราะว่าเขาหลบ damage แรกหมดเลยคือ damage ผมไม่โดนเลย ส่วนมากมาจ้าคนจะเล่นอ่ะจะเล่นแบบจังหวะที่แบบเราเสีย skill หมดแล้วแล้วมันค่อยใช้ ulti อะไรเงี้ย ซึ่งมันใช้กับเรียวมะไม่ค่อยได้ อันนี้ผมรู้ว่ายังไงเอนโซเขาต้องยกโดนผมฟิกยัดแล้วครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
สู้กับมาจ้าก็ ต้องดู stack มันก่อนนะแบบว่า
ขอโทษด้วย
มันจะเก็บ stack ครบไหมอะไรเงี้ยถ้ามัน stack เริ่มสูงอ่ะผมจะไม่ค่อยสู้จะสู้ก็ตอนเมื่อมันไม่มี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
stack อะไรเงี้ย ผีเสื้อดูทิศทางผีเสื้อด้วยว่า จริงๆผมก็ตีไปเล่นๆนะ ตีป้อมไปเล่นๆก็ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าบางทีการไปเติมก็ เป็นการเสียเปรียบ มาจ้าเดินแบบนี้ผมชอบมากเลย เลยนิดเดียว เสียดายมาก จริงๆจังหวะนี้ผมควรได้นะเสียดายจริงๆ
ฝากดูแลป้อมด้วย
แต่ผมคิดว่าเขาไม่กลับ ยังไงเขาก็ต้องได้คีบอะตัวใหญ่ผมคิดว่าแล้วก็เขามี ulti ด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมก็เลยลอง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
กระบวนท่า นี่เก็บ score kill มาได้ครับ เขาค่อนข้างประมาทนะเรียนเมื่อกี้
โจมตีป้อมเลนมังกรของเรา
เขาคิดว่าเขายังไงเขาก็กด ulti ทันอ่ะ
Onslaught.
คอนมาครับ ขอวัดเชิงดูนะครับผมก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะเพราะว่าผมโซโล่มาได้สองตัว
みんなやっちまう。
โอ้พอดีเพื่อนเรามาเติมครับ มาจ้ารีบ หนีแล้ว ค่อนข้างกลัวเอนโซพวกเนี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ulti ไม่มี skill หนึ่งปล่อยไปแล้ว ขอตอดก่อนครับ
Your tower has been destroyed.
ได้มาเยอะครับเกือบ 50%
Enemy onslaught. Enemy bloodbath.
โอ้ย เขาน่าจะเล่นพลาดโอ้โห
An ally has been defeated.
โคตรพลาด ผมว่าแล้วทำไมเขาเล่นจังหวะแบบนี้เพราะว่าเขามี ulti เอง ผมไม่รู้ว่า ulti ของมาจ้าเท่าไหร่ กี่วินะ โอ้ยผมโดนปิด แต่ผมก็ตามเก็บได้เหมือนเดิม ผมก็มีระยะของผมเหมือนกัน มาเลยครับมาจ้ามันรู้นะ แต่เขาปล่อย skill หนึ่งแล้วแหละ โอ้ยเมื่อกี้ถ้าผมปา skill หรือ passive โดนเนี่ยผมจะเท damage ลงไปนิดนึงนะ แต่จะไม่เทหมดกัก skill หนึ่งไว้หนี ว่าถ้าพลาดเนี่ยก็เรียบร้อยเหมือนกัน จริงๆเมื่อเราเสียเปรียบเนี่ยเราควรเรียกเพื่อนมา อันนี้คือ พลาดอย่างมหันต์เลยครับ ไม่รอด เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเจอมาจ้าเนี่ยผมค่อนข้างถ้าผมจับมูหลาดผมเอ้ยไม่ใช่จับมูหลาดจับเรียมาเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวมาจ้าเลยอะ ต่อให้เขาจะเก่งก็ตาม ผมก็คิดว่าเหลี่ยมผมดีเหมือนกัน โหแต่เหลี่ยมนี้ไม่น่ารอดครับเหลี่ยมเรียกเพื่อนครับ เชนซีครับหลุดยากครับ ใช้ skill หนึ่งไปแล้วครับ ผมค่อนข้างว่าพอผมได้ first blood เนี่ยผม skill
You have defeated an enemy.
ulti มาแน่นอน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปกัน ต่อ ที่มังกรครับแล้วก็เก็บ
An enemy has been defeated.
มวยมาได้ตัวหนึ่ง ชิวๆไป
Ultimate.
เพื่อนเพื่อนเหมือนจะฝืนเล่นต่อนะแต่ผมไม่ค่อยชอบเลยผมก็เลยหนีมาดีกว่า อยากจะได้ก็กลายเป็นเสียผมก็เลยไม่ยอม นี่สิ่งที่ผมกลัว เกลียดมาจากคือตรงนี้แหละ skill เชื่อมอ่ะคือมันเชื่อมได้ไกลค่อนข้างไกลแล้วก็แบบมันโซโลเราด้วย อันนี้คือผมไม่ได้ดูเพื่อน มาครับ มาอีกแล้ว อาจารย์ไม่ชอบเติม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ชอบเติมแต่ชอบมันลอยป้อม เหมือนเล่นให้ตัวเองลำบากผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม จบแล้วครับให้เพื่อนจบเลย ให้ปลาจบเลย ต่อไปผมก็จะมาสู้กับยีน่า ยีน่าผมไม่ชัวร์เลยว่า ส่วนมากคนเข้า up หนึ่งหรือ up สองกันแต่บางคนก็ up สองก่อนแต่ตอนเนี้ย เจอยีน่าเขา up หนึ่งก่อนซึ่งแบบ เขาสไลด์มาสองรอบแล้วก็ ต่อให้เขามี flicker ก็ไม่พ้นระยะ skill สองอยู่ดี ผมก็เลยยืนแลก trade แล้วครับ เอาให้หมดครับรีบเอาให้หมดก่อนยีน่ามาเพราะว่าถ้าเราสู้ตรงไงเราแพ้ยีน่าอยู่แล้วครับ ตัวแม่งทั้งถึกทั้งต้านซีซีอ่ะคือครบเลย ก่อนเวล4เราสู้ได้นะ ยีน่า แต่ก็สู้ยากอยู่ดีเพราะว่าแบบ passive มันทั้งมีใบแล้วก็เสกก่อซึ่งตัวเราไม่มีอะไรเลย ได้ครับ กัก skill 2ไว้ อย่างน้อยเราเงินเรานำแล้วก็เวล4ก่อน ถ้าเรา trade นี่น่าเลือดเหลือ90ถ้าปล่อย skill 2มานี้แล้วก็ใช้ skill 1หมดเนี่ย คือผมจะเข้าไปเลย
ป้อมเลนมังกรของเรา
ได้เลือดเขาประมาณน่าจะเหลือสัก 50% อันนี้ผมดูรู้เลยว่าเขาน่าจะโกรธเขาน่าจะ feel หัวร้อนแหละว่าทำไมเล่นโกนตีน่าจะแค้นอะไรยีน่าแค้น ออกรองเท้าเกาะมา มันต้องออกอยู่แล้วแหละเพราะว่า ตัวมันแบบ ตัวมันหนักอะ แค่เปิดท่าอันนั้นเขาก็โอ้โห
An ally has been defeated.
ใช้ว่าคำว่าโกงได้เลยอะเพราะแม่งล้างซีซีแล้วก็แถม แรงด้วย
รวมตัวเตรียมบวก ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี
ช่วงนี้เจอตัวใหม่บ่อยนะผมถามว่าเก่งไหมผมว่ามันไม่ค่อยเก่งนะ ผมมีปฏิหารอย่างหนึ่งว่าถ้าผมอยากชนะเนี่ยแบนตัวนี้ซะ แบนไม่ให้ทีมตัวเองเล่นอะ ต่อให้ combo กับ อะไรนั้นดอเรียก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น พอจะ combo ก็แพ้ได้ combo หยุดเวลา แพ้พอดี
พร้อมแล้ว Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
ผมค่อนข้างโดนเขาแกงนะเกมนี้ ดีน่าก็ค่อนข้างเล่นแบบมั่นใจแล้วล่ะเหมือนแบบ เขาก็ไปเติมเราก็ไปเติมแต่เขาเป็นฝ่ายที่ได้คิวมากกว่า เป็นฝ่ายที่แบบได้เปรียบ ทำให้บางจังหวะเราเสีย creep lane เสียอะไรไปด้วย แต่ผมก็ไม่กลัวนะผมมีทั้ง flicker มีทั้ง skill skill หนึ่งถูกต้อง
An ally has been defeated.
ผมเจอบ่อยแล้วประเภทแบบ
An enemy has been
ชาร์จล่อ
ป้อมเลนมังกร
defeated.
คือเป็นยีน่าชาร์จล่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ของเราถูกโจมตี
บางทีผมไม่ได้นับ flicker ไงแล้วแบบชาร์จล่อพอมันชาร์จปุ๊บมัน flick ยัดผมเนี่ยผม โอกาสแบบไม่ไหว 100% เลย ไม่กล้าเข้าไปเลยเนี่ย เวลาเขาชาร์จเนี่ยอย่าไปประมาทอย่าไปแทงเขาเลยนะ
ยอมแพ้
You have defeated an enemy.
สิ่งที่ยังไม่บรรลุ
เอาขอตอบป้องกันก่อนถ้าตอบไม่ได้ผมก็จะกลับเลยครับ เอา creep ให้ได้ไวที่สุด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่อยากให้เสีย creep สักตัวเลย เอาให้หมดทุกบาทครับ อย่าให้เขาได้
skill ultimate พร้อมแล้วโจมตี
ดักกลางเนาะเพราะว่า ผมคิดว่ายังไงยีน่าเขาก็ต้องมาเติม แต่ดูทิศทางผมว่าแบบทีมเราไม่ค่อยไหวนะ ผมก็เลยขอดูเชิงก่อนถ้าเลือดน้อยผมก็จะเข้าเนี่ย
เทวดา
เคนเข้าก็ เราก็เข้าแล้ว
Has been defeated.
กลายเป็นทีมเราที่ไหวอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
แค่เสียป้อม
Defeated.
โจมตี
Double kill.
แต่ยีน่าเขาก็เลือกที่จะมา
Your tower has been destroyed.
ตุ๋ยกลาง
Triple kill.
ยีน่าขึ้นจะมาปิดหลังเราเพราะว่าฝั่งเราเลือดโลมาแล้วแต่ผมก็ดักไว้ได้ กันไม่ใช่ดักกัน กันไม่ได้แม่เขาเติม ก็เตือนเพื่อนว่า
Abyssal Dragon ยังไม่ระวังพุ่มไม้
ยีน่าขึ้นไปนะ ยีน่าชอบมากไอ้พวกเลือดน้อยๆแล้วก็ขาตายเนี่ยเห็นไหม
An ally has been defeated.
แต่เราแลกมาได้เพราะว่าเราเกิดนะครับ
An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
แวนดูตำแหน่งครับ
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
จังหวะนี้แบบเพื่อนดีมากฟาร์มตัวเนี้ย เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนดีเราเขาเข้าใจว่าเราจะทำอะไรเขาจะทำอะไร
Kill.
เลือดน้อย 100% ครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ถอย
ยีน่าเลือดเหลือ70กว่า ที่ผมกล้ายืนแบบนี้เพราะผมคิดว่าผมเกิดแล้ว ผมเลยไม่กลัวยีน่า ต่อไปมันเจอกับฟอร์เรน ซึ่งผมเจอบ่อยมากเลยฟอร์เรน ก็วิธีสู้กับมันคือผมจะแทงดอกสุดท้ายของฟอร์เรนมันมี3ดอกพอมันลำปุ๊บอ่ะยังไงมันต้องไปเก็บดอกสุดท้ายแล้วถ้าคีปมันไม่ตายอะไรเงี้ย ร้านนี้เขาค่อนข้างอยากจะลำผมก็เลยแบบแทงเข้าได้ง่ายหน่อย ถ้า passive ผมโดนเนี่ยแล้วเขาติด slow เนี่ยผมจะแทงแทบจะโดน 100% เลย ไม่ได้นกไม่ได้ creep ก็อย่างน้อยก็ได้เลือดอะ เลือดน้อยแล้วก็โอกาส solo queue ได้เยอะ
กำลังไป
เลือดเขาเหลือประมาณ 60-70%
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
First blood.
อันนี้ เขารู้แล้วว่าเราเล่นแนวสไตล์ดักดอก เขาเลยแบบชะงักก่อนไปเก็บดอกเขารู้นะ ถ้าเป็นธรรมดาสูงเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า เรียวมะมันชอบทำแบบไหน และตัวมันควรต้องทำยังไง ถ้าเป็นผมผมก็ทำแบบมันไม่รีบเก็บดอก เกลียด อิลูเมียมากเลย
An enemy has been defeated.
สวยครับ เกือบเสียฟิกแล้ว เกือบเสียฟิกโดยไม่จำเป็น ถามว่าถ้าเราฟิกเราก็รัดได้ไหมรัดได้แต่ผมว่าบางทีก็ไม่คุ้มอะไรเงี้ย บางทีการให้ป่าก็ทำให้ป่าเราเกิด ถ้าผมมี skill หนึ่งผมเล่นอิลูเมียแน่เมื่อกี้ผมบอกเลย นะครับ ถ้าเราจะเดินประมาทแบบเนี้ยเราควรมี flicker กับ skill หนึ่งที่แบบเราเตรียมพร้อมที่ว่าเราจะหนีเข้าป้อมแบบไวๆอ่ะ ผมเลยกล้าเดินแบบประมาทเนาะ
An ally has been defeated.
แต่จริงอ้อมได้ไหมก็อ้อมได้แต่ว่าผมก็กลัวการเสีย creep อะไรเงี้ยนี่ผมก็อยากลองวัด damage ด้วยสาเหตุที่ผมแบบเดินแบบแหลมๆอะไรเงี้ยอยากลองวัด damage ว่า damage เท่าไหร่ละ ดูเชิงไหมครับฟอร์เรนเขาก็ไม่กล้าออกมาเหมือนกัน มันเป็นตามหลักจิตวิทยาการเล่นเกมอยู่แล้วก็คือ ถ้าสมมติตัวฟอร์เรนเนี่ยเขาชนะทางผมใช่ไหมโดย
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หลักการหนึ่งอะไรเงี้ย ป่าเขาหรือทีมเขาจะไม่มาช่วยเพราะเขาคิดว่าตัวเขาอะโกงเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาจะไม่มาช่วย แต่พอ ถ้าแบบป่าหรือ roam หรือ mage เขาคิดได้
An ally has been defeated.
การที่มาเติมอะ มันทำให้แบบ ได้เปรียบขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย เหมือนทีมผมเนี่ยพอเขารู้ว่าเฮ้ยตัวเราแพ้ฟอร์เรนสู้ฟอร์เรนตรงๆไม่ได้เขาก็เลยมาเติมบ่อยมากกว่าปกติ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สิ่งที่ได้ก็คือ คิวเยอะ คิวได้เพราะว่าตัวเขาก็แหลก
Your tower has been destroyed.
โจมตี เลนดักระวังด้วย รวมตัว แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เนี่ยผมเกลียดมากเลยทำไม เวลาผมกด warp แล้วมันไม่ค่อย ได้
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
แข็งแบบ สวยสวยมากเลยอะ
Ultimate.
ฟอร์เรนค่อนข้าง
Enemy ultimate.
ลำแบบงงๆนะ ยากมากครับ
You have defeated an enemy.
ไม่รู้จะเอาใครอ่ะคือ ผมไม่ค่อยชอบไงเกมแนวนี้ เกมที่แบบ
Your team has destroyed a tower.
ถามว่าเข้าใจกันไหมก็เข้าใจกันอยู่แต่ ไม่รู้จะเอาตัวอะไรอะไรเงี้ย มันเป็น carry ฟาร์มด้วยไง ตอนนี้เป็นสาย assist เลย เดินทำเกมอย่างเดียวทำจังหวะอย่างเดียว
Your team has destroyed a tower.
ใครรัดก็ได้อย่าให้ละอย่าให้โลมรัด ไม่งั้นมีเครื่อง นะครับพอเราทำอย่างเพื่อนเราก็ปิด
Enemy has been defeated.
chain CC ครับอย่างนี้รอดยากครับ
Shut down.
CC หนามาก
Your team has destroyed a tower.
บาง ทีการที่เรา จ่าย damage ไวอ่ะบางทีก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าบางที การ chain CC สำคัญกว่า
Back. An ally has been defeated.
อย่างเช่นเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
ผม จะไม่รีบแทงเลยเพราะว่า ผมดูระยะเวลาของ stun ของเฮเลน พอเฮเลน stun เสร็จปุ๊บเอรันดอร์ผลัก พอเอรันดอร์ผลักปุ๊บผมก็จิ้มต่ออะไรเงี้ยมันทำให้แบบเฮ้ยอาดูอินเดินไม่ได้เลยดีกว่าที่เราแบบเรา stun พร้อมกันเนี่ยมันก็นับเป็นวิเดียวเหมือนเดิมอะไรนะสมมติแบบ stun ผมวิหนึ่งเอรันดอร์วิหนึ่งเฮเลนวิหนึ่งอ่ะมันไม่ได้บวกเป็น3วิ ถ้าเราใส่พร้อมกันนะ แต่นี่คือปุ๊บพอมันจะหลุดจาก stun แล้วผมก็แทงกันต่ออะไรเงี้ย chain เขาเรียก chain CC ค่อนข้างมีประโยชน์ อิเมเช็ค map จริงๆถ้า อิลูเมียเช็ค map แล้วจริงๆเราเล่นได้นะเพราะว่า มันจะพอเราเปิดไฟอ่ะอิลูเมียเขาจะไม่มี ulti เล่น
ฝากดูแลป้อมกำลังไปฉันขอบัฟนะ
ค่อนข้า
ขอบคุณ
งมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียเลย ต่อเลยครับ skill รอวีเดียว
ถอย
การเล่นเพราะว่าผมมี flicker
Life's but a dream.
ผมกับลีลีน่าจะไม่ poke พร้อมกัน ผมจะให้ลีน่า poke ก่อนหรือไม่ผมก็ poke ก่อนเพื่อให้แบบเป็นการ chain CC ต่อไปผมเจอโอเมน โอเมนเนี่ยอันดับแรกก็เหมือนกันเลยผมดูเชิงเขาก่อน อันเนี้ยจริงๆเขาไล่ฟาดผมเนี่ยก็คือโอเคนะ แต่นี่เขาไล่ฟาดแล้วก็ห่วง creep ด้วยนะ อันนี้แล้วเพื่อนผมมา โอเค ผมไม่กล้าร้านนะแต่ว่า ผมก็ save ตัวเองด้วย ผมเลย flick ออกมาทำจังหวะ ถ้าจิ้มไม่โดนผมก็คิดว่าน่าจะ
An ally has been defeated.
เฮโร่ก็น่าจะได้เหมือนกัน อันนี้ไปช่วยเอลนดอร์กันครับ อยากใช้ skill หนึ่งออกมาเมื่อกี้แต่กลัวแบบ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
กลัวมันไปรัดไง เลือดน้อยแต่เวลนำ จริงๆอ่ะ เวลาเขาเข้ามาป่าเราอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราควรบวกเพราะว่า damage มันลดนะ แต่ก็ต้องดูตัวละครด้วยบางทีมันไม่น่าบวกอะไรเงี้ย ค่อนข้างโหดนะครับ
An ally has been defeated.
น่าจะ มีการเข้าใจกันผิด กันเกิดขึ้น
รวมตัว
โอเมนใช้ skill 2ไปแล้วครับ ถ้าผมคิดว่าผมเนี่ยพอ skill 2เขาหมดเนี่ย หมดสิครับ
You have defeated an enemy.
อันนี้คือ ดึงมาให้ผมฆ่า ดึงตัวเองมาให้ผมฆ่าจริงๆถ้าไม่ดึงเนี่ยผมว่าเขาอาจจะรอด ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ แต่จบแบบละครไทยก็ อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็กดไลค์กด subscribe ให้เลยขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่